บทนำจากช่อง Bike Lifestyle ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bike Lifestyle วันนี้เรามีข่าวสุดช็อกที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการการทหารและอากาศยานโลก เมื่อประเทศไทยได้บรรลุข้อตกลงสำคัญในการรับมอบ F สิบหก จำนวน สิบสี่ ลำ จากประเทศนอร์เวย์พร้อมด้วยเครื่องบินตรวจการ SAAB สามสี่ศูนย์ ที่จะเสริมแสนยานุภาพเหนือท้องฟ้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศของไทย ไทยกำลังยกระดับศักยภาพทางอากาศอย่างจริงจัง ด้วยการได้รับ F สิบหก Fighting Falcon จากกองทัพอากาศนอร์เวย์ที่ปลดประจำการแล้ว แต่ยังคงสภาพพร้อมรบเครื่องบินรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวความเร็วและความสามารถในการรบทั้งระยะไกลและใกล้ทำให้เป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลก ทำไมต้อง F สิบหก จากนอร์เวย์ แม้จะเป็นเครื่องบินที่ใช้มาหลายปีแต่ F สิบหก จากนอร์เวย์มีการดูแลอย่างดีและบางลำยังได้รับการอัปเกรดระบบต่างๆให้ทันสมัย พร้อมทั้งราคาถูกกว่าการจัดซื้อเครื่องใหม่ ถึงหลายเท่าตัวนี่คือข้อตกลงที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ไทย ในยุคเศรษฐกิจไม่แน่นอน เสริมทัพด้วย SAAB สามสี่ศูนย์ สุดอัจฉริยะ ไม่เพียงแค่ F สิบหก เท่านั้น ไทยยังได้เครื่องบินตรวจการ SAAB สามสี่ศูนย์ เอ ดับเบิลยู Airborne Early Warning ที่มีเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย ทั้งทางอากาศและพื้นดินแบบ สามร้อยหกสิบ องศาใช้เป็นตาสอดส่องให้ฝูงบินไทยมองเห็นศัตรูก่อนใคร และเตรียมความพร้อมเชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลกระทบต่อสมดุลกำลังในภูมิภาค การเข้ามาของ F สิบหก และ SAAB สามสี่ศูนย์ จะส่งผลให้ไทยมีบทบาทเด่นยิ่งขึ้น ในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะเมื่อเพื่อนบ้านบางประเทศยังใช้เครื่องบินเก่าหรือระบบเรดาร์ล้าสมัยสิ่งนี้อาจส่งผลทั้งด้านยุทธศาสตร์ และการเมืองระหว่างประเทศในอนาคตอันใกล้ ฝูงบินใหม่จะประจำการที่ไหน มีรายงานว่าเครื่องบินชุดนี้จะถูกส่งเข้าประจำการที่กองบินหนึ่งโคราชและกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานี โดยมีเป้าหมายในการคุ้มครองน่านฟ้าตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ สรุปก้าวใหม่ของกองทัพอากาศไทย นี่คือก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทย สู่การเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการบินทางยุทธศาสตร์ ในอาเซียน การได้รับ F สิบหก และ SAAB สามสี่ศูนย์ ไม่ใช่เพียงการเพิ่มจำนวนแต่เป็นการเพิ่มขีดความสามารถเชิงรุกอย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Bike Lifestyle เพื่อไม่พลาดข่าววงการทหารและเทคโนโลยีล่าสุด